ฝากช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ที ช่องผมคนนี้ ช่อง PEENHUTT The SKY ช่อง PEENHUTT The SKY
สวัสดีครับมาพบกับ channel นะครับ พี่นัท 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 The Sky นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็วันนี้ก็เป็นวัน เสาร์นะครับ วันที่ หก เดือนกันยายนนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะแจกนะครับ Wallet นะครับ รางวัลที่หนึ่ง Wallet หนึ่งร้อยบาทนะครับรางวัลที่สอง Wallet ห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ รางวัล ปลอบใจนะครับเป็น Wallet สิบบาทห้ารางวัลนะครับ กติกานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับคือให้ทายว่า ตัวเลขนะครับ มีทั้งหมดกี่ตัวในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ เม้นตรงใต้คลิปนะครับ ให้กติกาครับคือให้ แชร์คลิปนี้นะครับลงไปในเฟซแล้วเม้นชื่อเฟซมานะครับ แล้วก็ตอบมาว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวถ้าถูกเดี๋ยวเราจะ ทักเฟซไปแล้วก็ สอบถามเบอร์ wallet นะครับแล้วก็จะได้โอน wallet ให้คนที่ตอบถูกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แชร์กติกาครับแชร์คลิปนี้ ไปทางเฟซนะครับแล้วก็เม้นชื่อเฟซครับใต้คลิปข้างล่างนี้นะครับว่า ชื่อเฟซว่าอะไรนะครับเราก็จะตามเข้าไปดูในเฟซนะครับ ว่าคุณแชร์ไปแล้วหรือยังนะครับแล้วก็คุณ ตอบว่า มีตัวเลขทั้งหมดกี่ตัวนะครับ แล้วก็จะแจก สำหรับคนที่ตอบผลถูกคนแรกนะครับแล้วก็จะให้ เป็นหนึ่งร้อย wallet นะครับคนที่สองก็ห้าสิบ wallet นะครับแล้วก็รางวัลปลอบใจอีกห้ารางวัลนะครับเป็น สิบบาทนะครับอีก ห้ารางวัลนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับกับ channel นะครับ พี่นัทพี่นัท พี่นัท The Sky ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ที ช่องพี่นัทคนนี้ ช่องพี่นัทเดอะสกาย ช่องพี่นัทเดอะสกาย